คุณผู้ชมครับสำหรับชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยนั้นตอนนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดแห่งเดือนแห่งการถือศีลอดหรือว่าเดือนรอมฎอนแล้วนะครับแล้วก็เป็นการเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็มีการประกอบพิธีทางศาสนารวมไปถึงมีการเฉลิมฉลองกันภายในครอบครัวอย่างมีความสุขเราจะไปติดตามบรรยากาศจากรายงานครับ
การทำละหมาดถือเป็นศาสนกิจประจำวันของชาวมุสลิม แต่สำหรับเช้านี้ทุกคนต่างมารวมตัวกันที่มัสยิด เพื่อร่วมละหมาดต้อนรับวันตรุษอีดอีดิลฟิตรี หรือวันฮารีรายอ ส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองวันแห่งความสุข หลังจากที่ถือศีลอดทำความดีมาตลอดช่วงหนึ่งเดือนแห่งรอมฎอน โดยวันนี้นอกจากจะได้ฟังอิหม่ามกล่าวคุตบะห์หรือการแนะแนวทางชีวิตตามหลักศาสนาอิสลามแล้ว ชาวมุสลิมที่เป็นผู้น้อยจะเข้าหาผู้ที่อาวุโสกว่า เพื่อขอขมาอภัยในสิ่งที่เคยล่วงเกินกัน ตลอดเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา
เป้าหมายอันหลักอันแรกทีเดียวก็คือเอ่อได้รู้รู้คุณรู้กตัญญูต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์อัลลอฮ์ที่ได้ประทานแนวทางที่ดีให้กับเรานั่นก็คือแนวทางของอัลอิสลามที่เรียกกันว่าเป็น ไลฟ์สไตล์ของพี่น้องมุสลิมด้วยการเชื่อฟังองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างเคร่งครัดและหลังจากนั้นก็ให้เราได้มีความรัก ต่อบุคคลทั่วๆไปและเฉพาะอย่างยิ่งให้มีความรักต่อครอบครัวและผู้ที่เราให้ความอบอุ่นให้การดูแลตลอดไป
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเป็นอีกไฮไลท์ที่สื่อถึงความรื่นเริงในเทศกาลวันตรุษอีดอีดิลฟิตรี ชาวมุสลิมทั้งชายและหญิงแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าใหม่ สีสันสดใสสวยงาม ทั้งหมวกกะปิเยาะ ผ้าสโรง รวมถึงฮิญาบ และเสื้อคลุมยาวที่มีลวดลายแปลกตานอกเหนือจากเครื่องแต่งกายที่มีสีสันสวยงาม และก็มีเครื่องประดับสวยที่สุดเท่าที่จะหาได้ในวันนี้นะครับ วันสำคัญวันนี้ชาวมุสลิมยังต้องอวยพรด้วยภาษายาวีที่ว่าสลามัตฮาริรายอแบบนี้ผมพูดถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ Selamat Hari Raya.
ครับ
สลามัตฮารีรายอซึ่งเป็นภาษาทางใต้เป็นภาษายาวีหรือภาษามาลายูถ้าหากว่าเป็นภาษาอาหรับก็เรียกว่าอีดมูบารอกก็คือขอความจำเริญให้ท่านทั้งหลายในเนื่องในวันอีดหรือวันตรุษอีดิลฟิตรีนั่นเองนะครับ
วันตรุษอีดอีดิลฟิตรียังถือเป็นการนัดรวมญาติพี่น้อง ซึ่งจะหยุดภารกิจหน้าที่การงานเพื่อไปเยี่ยมเยียนกันและกัน แสดงออกถึงความรักที่มีต่อญาติผู้ใหญ่ ขณะที่แต่ละบ้านจะจัดทำอาหารขนมต่างๆไว้ต้อนรับลูกหลาน กลายเป็นวันครอบครัวของชาวมุสลิมที่ต่างอิ่มเอมใจกับการได้อยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา รวมถึงการได้ร่วมเดินทางไปเคารพหลุมฝังศพของญาติ หรือบรรพบุรุษในสุสานหรือกูโบเพื่อระลึกถึงคนในครอบครัวด้วย
ครั้งนี้เป็นเป็นหลังจากออกถือศีลกันแล้วในเดือนรอมฎอนใช่ไหมคะแล้วเราก็แบบมีความสุขที่มีพี่น้องมันมีวันเดียวที่พี่น้องส่วนใหญ่จะมาพบปะกันโดยที่แบบไม่ต้องนัดหมายใช่ไหมคะแบบว่าต้องมาเยี่ยมเยียนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วครอบครัวที่แบบไหนทำอาหารเลี้ยงกันมาคุณนั่งคุยกันอ่าแล้วก็เหมือนมีการแจกเงินทองให้ลูกหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศการเฉลิมฉลองวันตรุษอีดอีดินฟิตรีของชาวชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในชุมชนผู้นับถือศาสนาอิสลามซึ่งทุกปีที่นี่จะคลาคล่ำไปด้วยชาวมุสลิมทั้งไทยและต่างประเทศไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนเดินทางมาร่วมพิธีในสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร วันดีๆของชาวมุสลิมในปีนี้จะมีขึ้นอีกครั้งในอีก เก้าสิบ วันข้างหน้าหรือประมาณเดือนตุลาคมเป็นวันตรุษอีดินอัดดาฮา ซึ่งจะเป็นการฉลองวันออกฮัจญ์ที่ถือว่าสิ้นสุดเดือน สิบสอง ของปฏิทินอิสลาม ประกิตชนะสุมนถ่ายภาพจากเพชรกุลทอง True for You รายงาน